ทนนอนในน้ำขังลากแตะของานจาก ‘เสี่ยตา’ บ้านหลังเก่า ‘น้องสไปร์ท ศุกลวัฒน์’ อายุ สิบหก ปี หาเลี้ยงครอบครัวไม่ต้องขายข้าวโพดคั่วงานวัด เพลงเดียวเปลี่ยนชีวิตทำให้จากเด็ก สิบหก ปีที่ไม่มีแม้แต่เตียงนอนดีได้นอน กลายเป็นศิลปินที่โด่งดังมากที่สุดในยุคนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กน้อยที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆ สำหรับน้องสไปร์ท ผู้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่หลังจากที่เพลงทน ที่ร้องร่วมกับพี่ชายคนสนิทอย่างกายจีจี ทะยานไปติดชาร์ตอันดับที่ แปดสิบเก้า จากบรรดาเพลงฮิตทั่วโลก ซึ่งอย่างที่ทราบกันมาบ้างแล้วว่าชีวิตของน้องสไปร์ทก่อนหน้านี้เรียกว่าลำบากมากๆ โดยช่วงที่คุณแม่ของน้องสไปร์ทยังไม่ได้ไปทำงานประจำที่โรงพยาบาล น้องสไปร์ทก็จะคอยไปขายข้าวโพดคั่วตามงานวัดเพื่อหาเงินมาช่วยครอบครัว ก่อนหน้านี้น้องสไปร์ทและครอบครัวอาศัยอยู่ที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวจะมีน้ำทะลักเข้ามาในตัวบ้านอยู่ตลอดเวลา หากวันไหนมีฝนตกหนักเนื่องจากบ้านเป็นพื้นต่ำ ปกติเวลานอนน้องสไปร์ทจะนอนที่พื้นข้างล่างกับคุณพ่อ และให้คุณแม่กับน้องนอนบนที่นอน บางคืนนอนนอนอยู่ตื่นขึ้นมาก็เปียก บ้านก็เต็มไปด้วยน้ำแล้ว ซึ่งครั้งหนึ่งน้องสไปร์ทเองก็เคยโดนตะขาบตัวใหญ่เข้าที่คอมาแล้ว ซึ่งกรณีน้ำทะลักเข้าบ้านก็ยังมีอยู่บ้าง หากวันไหนฝนตกลงมาหนักมากๆ โดยคุณปู่ก็ได้มีการแก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการทำพื้นให้สูง ทั้งนี้เป้าหมายสำคัญของการทุ่มเททำงานของน้องสไปร์ท คือหวังอยากดูแลครอบครัว และเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหม่ให้ทุกคนได้อยู่ ซึ่งตอนนี้เขาได้ซื้อบ้านหลังแรกของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดสไปร์ทได้เผยภาพบ้านเก่าของตัวเองและบ้านหลังใหม่ใน เฟซบุ๊ก พร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่ครับ กับบ้านหลังใหม่ และในอินสตาแกรมของสไปร์ทก็ได้มีการเผยภาพตัวเองขณะอยู่บนบ้านหลังใหม่ด้วย ไม่นานหลังจากที่สไปร์ทได้ลงภาพบ้านก็มีหลายคนเข้ามาร่วมยินดี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กหนุ่มที่ทั้งเก่งและกตัญญูมากๆ เพราะก่อนที่เขาจะได้เข้ามาประกวดรายการแข่งขันแรปเปอร์นั้น น้องสไปร์ทเคยลากรองเท้าแตะเข้าสตูเวิร์กพอยต์เพื่อไปแสดงความสามารถในรายการดัง จนได้รับรางวัลมาเป็นที่นอนใหม่ หลังจากที่น้องสไปร์ทได้เล่าว่าต้องนอนจมน้ำขังมาหลายต่อหลายครั้ง เรียกว่าเป็นเด็กที่น่ารักและกตัญญูมากๆ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมน้องสไปร์ทถึงได้ประสบความสำเร็จไวขนาดนี้ เพราะความดีที่น้องทำนี่เองค่ะ